สำบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนเด้อมื้อนี้แน่นกะออกมานาเนาะมาหาเห็ดบดพี่น้องฝนตกสองสามมื้อเลยเห็ดบดก็สิออกเนาะพอมันซุ่มนี่เห็ดบดค่อยได้แล้วกำหนึ่งเนาะอีแม่ยังบ่ทันละมาเนาะอีแม่ลงหาอยู่ข้างทางถ้าอีแม่มาก่อน เดี๋ยวเฮาก็สิเลาะไปหาแถวป่าแถวดอนต่อต่อต่อมาสบายดี เอฟ ซี แน่นางต่อนางต่อนางต่อสบายดีสบายดี <laughs> นางต่อลูกเพิ่นบ่ย่างจักโตเลยสบายดี เอฟ ซี ไหมสบายดี เอฟ ซี สบายดีโอ้ค่อยมาเพิ่นกระโดดตุ้มตามตุ้มตามใส่ไปพี่น้องบัดนี้เฮากลับไปหาเฮ็ดบดน้ำกันว่าเฮาสิมานหรือบ่มื้อนี้ค่ะนี่พี่น้องคนมาเขาก็พอเลย ดอกกำลังแบบพอดีงาม เต็มคอนพี่น้องเต็มคอนเต็มคอน คนมันหมานนะนะนี่เห็นบ่ดอกพอดีกินเลยอ่อนๆอ่อนๆจ้าเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งแล้วสิเก็บเนาะคือคักเลยพี่น้องนี่นี่ยังคักนี่ตะมุตะมิอ่าดอกงามๆตันตะปึดอยู่นี่อย่าโฟกัสมือข่อยเด้อผาพันมือ มือคำขี้ลายปาดตัวเก็บต่อเก็บโอ้โอยอย่าเรียกข่อยไหมเก็บเฮ็ดผวยนี่เฮ็ดนะเก็บเก็บเก็บเร็ว <laughs> เฮ็ดไปหาเอาไหมมาเก็บกันเลยพี่น้องบ่ถนัดไปเนาะเก็บมือเดียวอีแม่นั้นทรมาโอ้ยเก็บยากเด้อมือเดียวนี่นี่สิบ่หมุนบ่พี่น้องโอ้นี่ดอกสวยๆแต่ว่ามันสิหมุนไปแล้วเอาบ่มีมีดมาปาดเนาะค่อยเอาดอกน้อยน้อยเฮ็ดบดน้ำฝนมันหยาบแท้นี่เก็บแนวใดเก็บมือเดียวนี่นี่น้อยๆก็เอาเนาะเอาไว้คนจงไว้คนก็สิมาเอาหมดเก็บบ่ถึกลายมันบ่คือหยาบแท้เออนี่ฝนตกแห้งแห้งพี่น้องเอ้ยมักเห็บจนตกเห็บหน่วยบักใหญ่บักใหญ่เป็นตาย้านถือหัวก็จนบุ่มไปพุ่นแหละ คอยเก็บคอยเก็บมันสิมุน มันสิบ่ได้กิน สิมุนอะไรได้นี่ หามุนอะไร ดอกน้อยนี่จงไว้บ่เอาน้อยเกิน เดี๋ยวมาเก็บดอกใหญ่กันพี่น้อง คนมาหาแต่เช้าพู เขาบ่เห็นตัวนี้ อือหือตีนมันสมันหยาบแท้ เอาเอาดอกใหญ่ก่อน เอาจะได้มันจังสิบ่มุน อึ๊บ เสียงเก็บเห็ด โอ้ยลำบากเลยเก็บผู้เดียวนี่เก็บมือเดียวนี่ แม่ก็ตั้งมานานมา เราไปหาทางบอนอื่น โอ้โอ้บีก่อนเก็บยาก บีออกนี่ นี่ สำหูลิง ลายตาบ่พี่น้องก็จับกล่อง เอายากดิ แต่พอแกงแล้วได้ขอนเดียวนี่ มีมีดมาปาดได้คือสิง่ายเนาะ อือฮึ หยาบแท้ บ่เอาตัวมันหยาบ มันน้อยแล้วมันก็เลยเก็บยาก ออกคู่ปีขอนนะเนี่ย คนมาปีกายนี่ก็ได้ บนใดมันออกมันก็สิออกอยู่แล้วเนาะพี่น้อง เติ้งก็สิมาเก็บนำบ่ได้นี่ อีแม่เราก็สิทวงขอเก็บเฮ็ดให้ได้คือมุนแท้ เก็บมือเดียว นี่ เก็บมือเดียวก็ได้อยู่เด้เนาะ ตัวใดมันเลิกก็สิเก็บยากแน่ ถุงใส่กับบ่มีซ้ำมาแล้วก็ขี่รถมาจอบเบิ่งโอ้ยเอาบ่ได้นี่พี่น้องบ่นี่อุ้ยเก็บง่ายเด้อมันอ่อนน้อยแห้งไว้ก็เอาเนาะเอาไว้คนก็สิหานี่กำลังเป็นกระตุ่มกระตาออกมาพี่น้องมาเบิ่งนำกันว่าเฮ็ดมันสิได้หลายส่ำใดเอามาใส่กระตาเนาะบัดนี้นี่ลงไปแล้วมาเด้อพยาแกงเด้อนี่ค่อยเก็บกันจนมุนจนมีหมดนี่ขอนเดียวได้นี่ขอนเดียวพอแกงเลยนี่ดอกอ่อนๆกำลังออกเป็นกระตากระตุ่มก็มีมีไอ้มอนมาแล้วไปไว้ไปไว้ตึงไปไล่อีแม่ไว้พูไปไปไปโอ้ได้บ่แม่ของเจ้าหันมาเบิ่งนะแม่โอ้เพิ่นพากันเยอะฮ่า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 ยิ้มมาเลยแม่ได้หลายบ้องเจ้าในข้างฮะเฮาว่าสิเอาอยู่เฮา
ว่าประตูในในผู้
เฮาว่าสิไปหาอยู่เอามาใช้กระต้านะของเฮา
เอาไว้เอาไปหลุดไปเทงไปดูน
เออเบิ่งของอีแม่ก่อนโอ้อีแม่ได้หลายเด้อผู้เป็นทุ่งผู้อ้าแม่จะคือได้หลายแท้
มาสายยังหมานอยู่เด้อคน
โอ้คนบ่หาเฮ้ย
คนคางานเขาก็งานดอง
ปลาของอีแม่มีแต่ดอกงามพี่น้องเอ้ยฮ่าเถอะ
นี่เอาในชวนกัน
ทางใดมันอยู่ทางใดล่ะ
ยัง ผู้ปัญญาคาคุณ
ภาคนะ หาแม่ภาคให้นี่ไปหาที่เขาไปไปหา
บ่มีมันตายล่ะ
คนนะได้
ดอกใหญ่ได้ในชวนกัน
ผู้ดอกเท่าก็มี
จนชุดคอน ที่บอกดีว่าจะได้
เท ยังอยู่ตีมันน้อยนะ
แม่นบ่ล่ะนี่ เบิดโคนดิวได้อันนี้ค่ะ
บ่คือบ่ถอออกมาแล้วแม่
บ่มีขี้ขี้
อ้าได้หลายดีฮู้
มาน้ำหลังก็ยังได้เนาะว่าคือว่าคน
ไว้น้อยเด้อนี่ฮะ
สิไปหาเนี่ยเอารถไปไว้ผู้ถือคนบ่หาโอ้ย
อ้าดอก
เต็มอยากคาหุ่ม
เขาบ่เห็น
เขาบ่จักซ้ำนะ
เอาอ้อมันแก่ค่ะ
อันแต่เฮ็ดบดหาวก็ยังเต็มอยู่นะกันสิเอาไปจ้ะ
เขาบ่ไปหานะ
หาเลาะน้ำมันหน้าเท่าเกินละจังซานตามลักโหแล้วบ่กระปดกระเป็ดน่ะ
เอ้ยมันหักก็อ้อ
บ่ตังมันน้อยแบบนี้เฮ็ดบดยามนี่มันสิหนาคือเฮ็ดบดน้ำหมอก
คนมันหมานเว้ย โอ้ ได้หลายเลยเด้อ
มาสาย มาสายว่าสิบ่ได้ก็ได้เซ้ย
โอ้แดดแห้งเนาะ
ไปเหาะหาเฮ็ดบดเบิดมือล่ะคันคนบ่หามัน
โอ้
เฮ้ยเบิดหนึ่งไว้ใส่ตู้เย็นไว้ให้เขาคุณมาจากกรุงเทพ
ไก่ตายไหมไก่น้อยตายบิน
ละว่าสิพังอยู่ว่านนี่
หันนะหันนะโอ้
น่ะนี่มันหนาวมื้อนั้นล่ะ
ผู้อยู่เดินก็มีตัวหนึ่งมาครับไปแล้วก็เจ้า บ่มีมาครับไปแล้ว
ไปแล้ว
ป้าสะอ่อนเด้
หาเอาตามลักโหยามนี่ค่ะ
อืมน้อยนี่น้อย นี่
บัดยามเก็บหันมันอยู่ดอกบัดยามปาดพู้นแหล้ว
เป็นตะแพงแต่มูตะมิบัดเอามือปาดหนึ่งปาดแกง
มื้ออื่นนี่ก็ยังสิได้อีกมันออกอัน
โอ้ยหันยังเอาบ่ได้หมดนี่หั่นน่ะ
น้ำเงามันหามัน มันสีชุ่ม
เจ้าเนี่ย อันนี้เขาสิเอาไว้อยู่นี่เนาะแม่เอาไว้อยู่เถียงเนาะแล้วก็ไปหาใหม่อีก
เออ ไปใส่กระติกอันนี้ไว้
ใช้กะติกไว้บ่มันจะบ่บ่เหี่ยวเนาะ
ถือเป็นน้ำมันตีจักจั่นจ้ะ
โอ้ดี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 
อ๋อแมงจั่นน่ะไปเอาในหันก็ช่ำสิกิน มันอยู่น้ำป่าติวต่ำๆกระโตจำโหเท่าเกินหอคือหูสิแตกตุบตับตุบตับจับอยู่
ไปหาอีกไปหาอีก
หาเฮ็ดบดก็ อืม หาสายก็
โอ้ คือออกน้อยแท้
มันบ่งาม เฮ็ดยามผลมันดอกบาง
พี่ไก่นี่ก็ได้หลายเติบเลย
ได้มือนั้นก็ได้นั่นละ
ขอนจะสิร้อนบ่ละ มันอยากหยาบเนาะแม่จะเป็นอะไร
เออมัน มันบอกแม่นยามมันหมอกมัน
เอารถแม่ดองนี่
ฝนมันจะแห้งมันน้ำไหลกาย
อันนี้
อุ้ย
มาหารอบสองยังบ่ทันได้ได้ ก็ได้บอลแรกนี่แม่นี่
เออก็มองได้แล้ว
นี่นี่นี่มันจุ่มนี่ว่ามันแห้งหรอวะ อืม
มันกระแดงเด็ด
อืม เบิดอะไรข้างในบ่มีติ
อืม นี่น้อย
นี่ค่ะ
อืมก็มองเอา
เด้ดอกนะ
โอ้ยคือในหันเขา
บัดขอนยาวๆน่ะบ่คือบ่ออก
เอาได้มันร้อน
มีติ โอ้แทนที่สิมี ปะ
มันร้อนมันออกแล้วทุกคน
ดอกตุยแท้พี่น้อง อืม ออกบอลละน้อยเนาะ เก็บโฮมกัน โอ้นี่ ดอกตุยเด้อ โอ้ อันนั้นมันเท่าหรือเปล่า ยัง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  ยังดอกนึง นี่ได้กำหนึ่ง
เอา ไปเลยเอาให้เขาเอาเขาก็เลย
<laughs> ได้บอลละน้อยนี่ เขาเอาแล้วนะพอเราเห็นบอลเขาปิดนี่ค่ะ ก็เขาเอาแต่เมื่อคืนนี้
เออเขาจะเอาเบิด
เบิดเลย
เอาเบิด
ไปไปทางนั้นบัดนี้ย่างไปต่อ นี่พี่น้องมันอ่อนๆ เจอบนพ้นบ่เอาตัวนี้ แต่ก็บ่หลายเนาะน้อยเดียว ขอนสั้นๆ เก็บก่อนด้วยบัดนี้ อืม ดอกคักเด้อ มันบ่อยู่ลึกก็เก็บสบาย มารอบสอง บ่ได้หลายปานใดเนาะมีแต่บอนคนเอา เขาเอาคือสิได้หลายนี่แหละ อ้าวกระป๋อม ก็ไป <laughs> บักเติงไร เติงไรกระป๋อม อืมใช่แล้ว นี่ มันกำลังออกมาเอ้ยตัวนี้กะ เป็นไรเติบแล้วพวกแกงบาทหนึ่งมารอบสอง เก็บขี้ดวงบ่ดังไพ่ เห็นนะก็เอาเบิด
โอ้ค่ะไป เรื่องที่โต๊ะ
จักจั่นฮ้อง
จักจั่นก็ยังว่าอยู่ที่ไปเอาจักจั่นแล้วบ่า
โอ้ใบไม้ป่งเขียวอุ้มทุ่ม
เดี๋ยวแกงก็ต้องกุ้งพวกเนี้ย
พออีกแล้วพี่น้อง มาอีกแล้ว ลองกินคนเอาแล้วเนี่ยค่ะเนาะมาบนนี้คนยังบ่เอา ดอกน้อยๆก็เอา นี่ก็ลีอยู่พื้นด้วย เดี๋ยวบนละน้อยติดกัน ดอกน้อยๆใส่กะ ดอกบ่มีดอกใหญ่จักบ่อนเลยหักออกมือเดียวกันเนาะ ได้ก็ได้บ่ละน้อยเด็ดน้อยเลย ตัวนี้ออกลีขนาดเริ่มยันคนเห็น มาเบิ่งผลงานของคอยกับอีแม่มานี่เด้อ
ผลงานเก่าวงด้วยนะ
นี่พี่น้องอันนี้
มาสาย
ส่วนหนึ่งนี่ตัวนี้ เต็มกระโตกอีแม่เอามะม่วงมาเรียนใส่ มะม่วงใหญ่
วงนั้นเลย
โอ้ แถมได้จักจั่นนำอีกได้ผู้บักมันมาน เมื่อยหาเฮ็ดแล้วก็มาติดจักจั่นเนาะสายละจนว่าเที่ยงแล้วเนาะแม่
อืม
พากันฮ้อนแดดจนสิเป็นอันอื่น
ยะ ยาเด้อ
โอ้
ตั้งโซ่ติดก็ได้
ได้เป็นโลพุ่นว่าแม่นี่ เนาะ
ได้เลย ตั้งโซ่ติดจันก็ได้แล้วสี่ร้อย
เฮ็ดบดบ่จักงามปานใดเด้อพี่น้องยามนี่
โอ้
ดอกมันน้อยๆน้อยๆ
เฮ็ดบุตรงามคน
โอ้ได้หลายขนาดเลย สายละ มาหาสายละ บนคนเอากาบ่ก็หลายเนาะแม่ อันนี้เฮาไปบ่อน คนใดบ่อนคนบ่เอามันเลยได้หลาย
ถ้ามันงานที่ได้ละ เป็นสิ่งตา
อืม เด้ได้จักจั่นแม่นี่ สำหรับคลิปนี้ก็ปิดส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อพ้อกันคลิปหน้ามื้อนี้มันนาน ได้เฮ็ดโพสต์พร้อมได้จักจั่นพร้อม